แต่งหน้าเป็นเจ็ด อืม
เออไม่ใส่ขนตา
เป็นเจ๊กเลยวันนี้ ต้องมีขนตาบนขนตาล่าง
ใช่ แค่นี้ก็น่ารักแล้วนี่ยังแต่งไม่เสร็จ
เอ็นดูหนูหน่อย เอ็นดูหนูหน่อย ตัวเล็กตัวน้อย
บางคนถามว่าทำไมต้องโอเอ็นเองเอ้าก็แฟนผม
บ้าน
ฝากเอ็นดูหนูหน่อยของน้องในตาด้วยนะครับ จะขึ้นเอ็นดูเราด้วยนะ
แต่งหน้าบางๆก่อนไปงานวันนี้นะคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเราจะ ลงผิวด้วย โลชั่นน้ำหอมน้องเกียว นี่เลย ไททีล่อค่ะทุกคนตอนนี้เขามีโปรโมชั่นโปรโมชั่นหนึ่งหลอดสองร้อยห้าสิบบาทแต่ ใคร ซื้อสามหลอดสี่ร้อยเก้าสิบบาท ถูกมาก หนึ่งหลอดสองร้อยห้าสิบบาทนะโปรวันนี้หนึ่งหลอดสองร้อยห้าสิบบาทสามหลอดสี่ร้อยเก้าสิบบาทไปเลยจ้า ใครที่ใช้อยู่รีวิวหน่อยนะว่าดีไหม โลชั่นน้ำหอมน้องเกียวทาแล้วเป็นยังไงบ้างคือเป็นโลชั่นที่แบบว่าปรับสภาพผิวให้ขาวให้เนียนละกะซอยในเรื่องของปรับสภาพผิวจากคนที่มีผิวที่อาจจะเป็นคนที่ผิวคล้ำอยู่แล้วละกะ มันจะขาวขึ้น ใน เลเวลหนึ่งถึงสามระดับนี่เลย อ่าหนึ่งถึงสามระดับสำหรับโลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียวนะคะ ผู้ใดใส่อยู่กับซอยกันรีวิวในเด้อจ้า ตอนนี้มาแล้วนะคะของพร้อมจัดส่งล้านเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหลอดตอนนี้เราจัดโปรที่สองร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าใครซื้อ สามหลอด สี่ร้อยเก้าสิบบาท สี่ร้อยเก้าสิบบาท ฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะนี่ค่ะ หนึ่งหลอดสองร้อยห้าสิบบาทแต่ใครซื้อสี่หลอด ใครซื้อสามหลอด สี่ร้อยเก้าสิบบาทเลยค่ะ นี่เลย ย้ำว่าหนึ่งหลอดสองร้อยห้าสิบบาทใครซื้อสามหลอดสี่ร้อยเก้าสิบบาทพิมพ์สนใจได้เลยนะคะสั่งซื้อกับตัวแทนได้เลยนะ
มีเสียนะตามา
เอาพูดใหม่สิ
นานาตามา หนูตามมา หนูต้องตามหา
ยังก็ลูก
มา
บ้านอะไรนะ
มาทิ้งเลยตามหา บ้างเราลองให้ฟังดิ
บ้านผีสิงน้องกะย่างตามหา ยังก่อนลูกเลี้ยวไปทางชิงช้า ก็ยังเลี้ยงหาบ่พอ
เงินพ่อ ช่วยไฟไฟ ไฟ
จนว่ายังสู้งานประจันจะบอ
ไม่ต้องใส่กางเกงนะ
หือ
ไม่ต้องใส่กางเกง
ครับผม
ไม่ต้องใส่กางเกงนะ
อาบน้ำหรือยังครับ
อาบน้ำแล้ว
ยังครับเพิ่งตื่นครับอาบตอนไหนครับ
ตับตับตด
ฮะ
อาบตด
อาบอะไรนะ
ตับอาบตด
ยังไม่ได้อาบครับ เดี๋ยวเพิ่งตื่นครับ
ตามมาบิดสิงน้อยตามหา นั่นน่ะเลย มามีสิ่งอะไรตามหา
จะฟังเพลงแม่จังเลยอะไรนะ
น้าตามหา
เพลงแม่แพรวอะไรนะ
มา อันนู้นหน่อย อันนู้นหน่อย
อันนี้เพลงพี่นาริตาเพลงแม่นะแต่แต่แต่
แต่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 
มันจะตื่นจ้า ยังไม่ได้อาบน้ำอยู่ นอนตอนไหนบู้บานเนี่ย โอเคครับผม
อืม
ร้องเพลงร้องเพลง เออร้องเพลง
เอาร้องใหม่ค่ะ Happy birthday
โอเค Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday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  to you to you. วันนี้วันเกิดใครครับ เกี่ยวเกี่ยววันนี้วันเกิดใครครับ
จ่องแต่สิเป่าบาด
เกิดว่าเอง
วันเกิดป้าเลยนะ วันเกิด
โอ้ยไก่เจียว
วันเกิดป้าเลยครับ
วันเกิดทุกผู้
วันเกิดป้าโนนครับ วันเกิดป้าโน
เปิดมาเชอรินเนี่ยพุ่นอ่ะเอาคือคำข้างกันบาดนี่เชอริ
Happy birthday to you.
น
Happy birthday.
อันนี้ไปเนี่ย
ว้าววันนี้ปรุมีมีเค้กเป่าด้วยไม่น่าเชื่อวันนี้
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
วันนี้ บ้านป้าแจ๋วจ้า โอ้ควันขโมงโฉงเฉง ปล่อยโคมกันจ้า มุมนี้ มากินเนื้อย่างค่ะ มุมนี้ มากินเนื้อย่างบ้านป้าแจ๋วกันเด้อจ้า ใช่ไหมเซรินเซรินก็มาค่ะ เซรินก็มาค่ะ ป้าแจ๋วท้องกี่เดือนแล้วคะ
จะสามเดือนแล้วค่ะ
โอเคมาเด้อป้าแจ๋วตอบให้เราเด้อค่ะ
จะสามเดือนแล้วค่ะมันเมื่อวันที่สิบนี่ก็สามเดือน
อืมจะครบสามเดือนแล้ว โอเค ได้กินหลายแล้วจ้าหมูกระทะนี่ <laughs> มาเด้อจ้า กินหมูกระทะบ้านป้าแจ๋วกันจ้า <laughs> แม่นี่ดอกกินโลด